วันนี้เรามาติดตั้งเพลาลอยให้กับ All New นะครับ คันนี้เป็น All New รุ่นเก่านิดนึงนะครับ เพลาของลูกค้านะครับ ตัวเก่าทนไม่ไหวนะครับ มีอาการคดลูกค้าก็เลยอยากจะได้เพลาใหม่เป็นเพลางานสร้างที่แข็งแรงกว่านี้นะครับ ตัวนี้จะเป็น L นะครับ L 100เลยก็คือ L แต่ไม่ได้ดามนะครับ เสื้อเพลาก็เลยไม่แข็งแรงมากพอ ถ้าดามเนี่ยแข็งของ L นะครับ ก็คือลูกค้าก็เลย เลือกที่จะใช้เพลาลอย งานสร้างแล้วก็ใช้เฟืองเดิมด้วยครับ ลูกค้าก็เอาเสื้อมามีเฟืองมานะครับ แล้วก็ เอาเฟืองเดิมใส่นะครับ เพลาลอยงานสร้างจะเป็นประมาณนี้นะครับ ดามบนดามล่างเสื้อเพลานั้นแข็งแรงนะครับ เป็นเสื้อเพลาที่ดามบนดามล่าง สร้างจากงานของ L นะครับ มีเบรกมือนะครับเพลาลอยเส้นนี้จะมีเบรกมือใช้เบรกมือได้นะครับ ใช้สายเบรกมือเดิมเลย เพลาลอยงานสร้างครับดามบนดามล่างแบบนี้เสื้อเพลาก็จะแข็งแรงนะครับ ชุดนี้ก็จะมีสาแหรกใหม่ 4 ตัวนะครับ แล้วเราก็ใส่ลูกยางปลายแหนบให้กับลูกค้าใหม่ด้วยนะครับ เพื่อให้แหนบรับน้ำหนักได้ไวขึ้น ลูกยางปลายแหนบแบบนี้เหนียวทนแข็งแรงนะครับ เปลี่ยนสแลกใหม่ 4 ตัวเพลา1เส้น แล้วก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องลูกยางรองแหนบนะครับ ก็เปลี่ยนน็อตล้อให้ใหม่นะครับน็อตล้อของลูกค้านั้นเป็นน็อตล้อที่เกลียวไม่ค่อยดีแล้วนะครับ เราก็เลยเปลี่ยนน็อตล้อให้ใหม่เลยนะครับ ใช้น็อตล้อเพลาลอย แบบนี้ เพลาเป็นเพลางานสร้างแขนยาว 30 ล้อออกเท่าเดิมนะครับ โอเคสำหรับเพลาลอยนะครับ ถ้าเกิดว่าเพลาลอยเสียหายหรือเพลาลอยไม่ดีขึ้นมานะครับ เราก็สามารถซ่อมได้นะครับ หรือถ้าไม่ซ่อมเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้ครับ ลูกค้าเลือกเป็นเพลางานสร้าง เพราะว่าเสื้อเพลางานสร้างนั้นแข็งแรงนะครับ โอเค นี่ก็คือของที่คืนลูกค้านะครับ สลงสแลกก็คืนหมดนะครับ โอเคอีซูซุ All New ใช้เพลาแขนยาว 30 ล้อปิ่มๆมานิดนึง เนื่องจากกระทะล้อ หรือว่าล้อแม็กอันนี้น่าจะกว้างถึง 8 นิ้วหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ล้อก็เลยขยับออกมานิดนึงนะครับ โอเค ก็สวยงามจบไปอีกหนึ่งลำครับเพลาลอยงานสร้างครับ แขนยาว 30